สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มจากช่อง Perfect Home Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋มพามาอยู่ที่คอนโดที่มีความเงียบสงบ แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งคอนโดนี้ก็มีชื่อว่า Mountain View นั่นเองนะคะ โดยคอนโดนี้เนี่ยมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแค่ 54 ห้องเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็ยังมีสวนสวยงามมากมายนะคะ แล้วก็ข้างหลังอุ๋มนะคะ เป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะรปภ.ที่นี่นะคะ ก็อยู่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตึกกันเลยดีกว่านะคะ และตอนนี้นะคะ อุ๋มก็อยู่ในส่วนของ Facility ของคอนโดนะคะ โดยข้างหลังของอุ๋มที่อุ๋มเดินออกมาเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นล็อบบี้นะคะ เป็นห้องโถงกว้าง แล้วก็มีนิติบุคคลอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ที่มีความยาวประมาณ 14 นะคะ คูณ 5 นะคะ ถือว่ายาวมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ข้างหลังอุ๋มตรงนี้นะคะ มีห้องฟิตเนสนะคะ สามารถเข้าไปออกกำลังกายได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ล้อมรอบเนี่ยก็จะมีต้นไม้นะคะร่มรื่นมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกันเลยดีกว่านะคะ และตอนนี้อุ๋มก็อยู่ในห้องแล้วนะคะ โดยขวามือของอุ๋มเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ โดยตรงนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าสำหรับการทำอาหารนะคะ แล้วก็มีที่ดูดควันด้วยนะคะ แล้วก็มี outlet ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นเนาะ ปกติเขาก็จะทำไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าห้องนี้มีทั้งตรงนี้นะคะ ตรงมุมหนึ่งที่แล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงผนังตรงนี้นะคะทำเป็นแบบกระจกค่ะ เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำอาหารแล้วก็อาจจะมี น้ำมันหรือว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเด็นไปก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตรงข้างบนนี้เป็น cabinet ที่เก็บ สามารถเก็บของนะคะ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างดีนะคะ แบบเก็บแบบเรียบไปเลยนะคะ นี่แล้วก็ สามารถเปิดเอา จานชามนะคะ แก้วน้ำนะคะ ใส่ไว้ได้มีตั้งหลายช่องนะคะ 1 2 3 4 ช่องนะคะ ข้างล่าง 5 6 มีลิ้นชักตรงนี้ด้วยนะคะ นี่สามารถเก็บอุปกรณ์ทำอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้นะคะ ก็ยังมีตู้เย็นขนาดใหญ่อีกด้วยนะคะ บริเวณซ้ายมือของอุ๋มค่ะ ก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าอาจจะเอาไว้นั่งเล่นพูดคุยกันนะคะ หรือว่าอาจจะนั่งทำงานก็ได้นะคะ โดยตรงนี้เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็มี รูปภาพนะคะ แล้วก็มีกระจกตรงนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลย Layout ห้องเนี่ยค่อนข้างเปิดโล่งนะคะ ค่อนข้างดูกว้างนะคะ ในไซส์ขนาดแค่ 48.89 ตารางเมตรนะคะ ก็ มีความโล่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซฟานะคะ แล้วก็สังเกตค่ะว่าเขาจะมี หน้าต่างนะคะ หน้าต่างหรือประตูเนี่ยที่เจาะไว้ค่อนข้างสูงนะคะ เกือบถึงเพดานเนาะ มี 2 ด้านด้วยกันนะคะ ทำให้สามารถรับแสงธรรมชาติได้ทั้งวันเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ มองออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะมีบรรยากาศสีเขียวๆนะคะมีต้นไม้ล้อมรอบเยอะแยะมากนะคะ โดยระเบียงเนี่ยสิ่งที่อุ๋มชอบก็คือว่าเขาตั้งใจทำไว้ 2 ด้านนะคะ ก็คือด้านหนึ่งเนี่ยจะเอาไว้สำหรับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ หรือว่าเอาไว้ตากผ้าก็ได้เนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเอาไว้สำหรับวางโต๊ะนะคะ แล้วก็เก้าอี้อาจจะนั่งรับประทานอาหารเช้าหรือว่าจิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแยกส่วนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลย แล้วห้องนี้นะคะเป็นแบบ1ห้องนอนเนาะ ก็ตรงนี้นะคะสามารถ นี่ เปิดหรือว่าปิดได้นะคะ กั้นเป็นอีก1ห้องนอนนะคะ เป็นประตูบานเฟี้ยมแบบนี้เป็นประตูไม้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ แอร์ของห้องนี้เนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวเนาะ โดยจะเป็นแอร์แบบฝังนะคะ อยู่ข้างบนตรงนี้ข้างนอกตรงห้องนั่งเล่นนะคะ1ตัว แล้วก็ตรงข้างในห้องนอนนี้อีก1ตัว แล้วก็ใช้รีโมทแยกกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลว่าอุ้ยถ้าเปิดแอร์ฝังเนี่ยจะต้องเปิดทั้งห้องทั้งบ้านเลยหรือเปล่านี้ไม่จำเป็นนะคะ ก็คือสามารถถ้าเราอยู่แค่ห้องนั่งเล่นเราก็เปิดแค่ห้องนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ กั้นประตูไว้เนาะอย่างนี้ได้เลยนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นห้องนอนค่ะ โดยมีเตียงขนาดประมาณ 5 ฟุตนะคะ ตั้งอยู่แล้วก็ซ้ายมือของเตียงเนี่ยมองออกไปนะคะ ก็จะแอบเห็นวิวดอยสุเทพนิดนึงค่ะ แต่ว่าส่วนมากต้นไม้นะคะ ก็จะล้อมรอบแล้วก็บังเอาไว้อยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะคะ ก็มีทีวีให้1ตัวนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็น ที่สำหรับแบบวางรูปภาพหรือว่าของตกแต่งหนังสือซีดีอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเรามีของสะสมของเรานะคะ และตอนนี้ค่ะอุ๋มก็พามาบริเวณของตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นมุมสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเก็บเสื้อผ้าได้ข้างบนนี้อาจจะเก็บเป็นกระเป๋าอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นมุมของคุณผู้หญิงที่ ไม่ต้องให้ใครมายุ่งเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยสามารถเดินเข้าไปในห้องน้ำได้เลยนะคะ ขอย้ำข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ห้องนี้นะคะมีขนาด 48.89 ตารางเมตรนะคะ โดยแยกเป็น 1 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็สามารถมีประตูกั้นบริเวณห้องนอนกับห้องนั่งเล่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำเลของที่ตั้งคอนโดแห่งนี้นะคะ Mountain View นะคะ ดีมากค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงถนน 700 ปีนะคะ เชียงใหม่ 700 ปีตรงถนนคันคลองนะคะ แถวบริเวณนี้เนี่ยมีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หากสนใจนะคะ ใครอยากดูคอนโดนี้นะคะ สามารถติดต่ออุ้มได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แชร์วิดีโอให้เพื่อนดูนะคะ จะได้ไม่พลาดกับวิดีโออื่นๆ ที่เราจะนำมาลงในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ